นี่คุณสรุปว่าถ้าเราเลือกหัวข้อข่าวเปิดตัวกันไม่ได้เนี่ยก็ส่งให้บอร์ดเขาเลือกกันไปเลยดีกว่าจบ
ได้ค่ะ
ไม่ต้องยิ้มนะคุณไม่มีใครอยู่แล้วขนลุก นี่แล้วบอร์ดเขาก็บอกว่าให้เราคิดท่าประจำรายการด้วยรายการเนี่ยจะได้มีภาพจำเหมือนรายการวีรพลคนขัน ข่าว โทษคุณ มันแบบระยะใกล้ไปหน่อยไม่ได้ตั้งใจ
เรื่องท่าเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยฉันอะคิดมาแล้ว ดูนะ ข่าวเนี้ยอีหยัง รับรองคนจำแน่นอน
ท่าอะไรของคุณนี่ไม่เห็นได้เข้ากับผมเลยผมว่าเอาท่าผมดีกว่า ข่าวนี้อย่างวะ
โอ้โห อะไรอายุ8 ขวบเหรอ
เฮ้ยคุณแล้วมันเป็นรายการข่าวเบาสมองก็ต้องเอาท่าแบบนี้แหละที่มันขำๆไง
แล้วแถวเนี้ยมีใครขำกับคุณปะ เงียบกริบ เดี๋ยวนะ ถามจิ้งจกก่อน จิ้งจกลูกหนูลูกเห็นท่าเมื่อกี้เปล่าอ่ะหนูขำปะ จิ้งจกบอกว่า ไม่เห็นจะขำเลยอ่ะ
นี่ ผมจะบอกอะไรให้นะต้นกำเนิดไอเดียรายการนี้นะคุณมันก็มาจากผม ผมก็เป็นพิธีกร คุณก็ต้องให้เกียรติแล้วก็รับฟังผมบ้างนะ
แต่ว่าฉันเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์รายการฉันเนี่ยต้องดูภาพรวมของรายการเพราะฉะนั้นคุณฟังฉันเลยนะว่าท่าของฉันเนี่ยยังไงก็ work กว่า
ใครบอกว่า work แถวนี้มีคนบอกว่า work เหรอ อ๋อ อึ่งอ่างตัวนั้นบอกว่า work เหรออึ่งอ่างลูกอึ่งอ่างลูกอึ่งอ่างลูกลูกแม่ ท่าเนี้ยมัน work ไหมอึ่งอ่างลูก ฮะ อะไรนะ อึ่งอ่างบอกว่า ไม่ work ไม่ work
คุณแล้วคุณเอาแต่กวนฉันแบบเนี้ยแล้วงานมันจะเดินไหมล่ะ
โอ้โห คุณไม่กลัวผมเลยไงไม่คุยกับจิ้งจกก่อนเลยคุณน่ะ เอางี้ไม่ต้องเถียงกันแล้วผมว่ามันเสียเวลามากเลย ถ้าเราเลือกท่ากันไม่ได้นะผมว่าเปิดโหวตกันไปเลยดีกว่าให้คนในหมู่บ้านเนี่ยเลือกว่าท่าใครเจ๋งกว่าถ้าเขาเลือกท่าไหนเราก็ใช้ท่านั้น
ขี้โกง
ยังไง
ก็ถ้าเกิดว่าคุณให้คนในหมู่บ้านโหวตเนี่ยเขาก็โหวตคุณทั้งนั้นสิเพราะว่าคุณอยู่หมู่บ้านนี้มาก่อนฉันขี้โกง
งั้นเอางี้เราไม่ต้องบอกว่าท่าใครเป็นท่าใครวัดกันที่เนื้อเนื้อไปเลยโอเคไหม เดว
ก็ได้ ก็ได้
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกันไป